อ้าว สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ไม่ใช่จะมาสิ จะพาไปดู Zone4 เถื่อนกับแท้กันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ผมจะเข้า Zone4 เถื่อนก่อนนะครับ นี่ถ้า Zone4 เถื่อน หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีณเดชน์ด้วยนะครับ แล้วนี่เหี้ยที่ไหนก็ไม่รู้ครับ กดครับ กดสัตว์ อ้าว ไปแล้ว ไปไหนแล้วครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูเลยนะครับ เถื่อนไม่เถื่อนผมไม่รู้นะครับ แล้วแต่จะพิจารณากันเองนะครับ นี่นะครับเถื่อน เดี๋ยวผมจะพามาดูของแท้กันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปลงของแท้ก่อนนะครับ ลงของแท้เสร็จแล้วนะครับ ผมจะเข้าให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับของแท้หน้าตาจะเป็นปกติครับ ของเถื่อนก็เหมือนของแท้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เล่นได้เหมือนกันครับ นี่ก็จะเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโกหก นี่ครับของแท้ก็จะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ ของแท้ ของเถื่อน ของเถื่อนไม่มีหรอกครับ ที่จริงผมโกหกครับ ของเถื่อนมันไม่มีจริงหรอกครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ขอบคุณครับ มีแต่จะดักไอดีนะครับ